กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะ นารูโตะเวอร์ชั่นใหม่มาแล้วนะ store ไทยด้วยนะครับก็โค้ดแจกเยอะมากสามสิบกว่าโค้ดนะฮะ ก็ใครเป็นสาวกนารูโตะไม่ควรพลาดนะฮะก่อนจะเล่นเกมใครมองร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนะร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพ มีทุกเกมที่ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยมีมาทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves ไซโซโลคาบา พับจี Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวันนะเกมบอลแพ็กเกมบอลต่างๆมีเยอะแยะไปหมดนะฮะฝากไปด้วยสำหรับกันดั้มนะพรุ่งนี้จะ พี วี พี แล้วนะเติมกับร้านเราได้นะแพ็คใหญ่เหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม นี่ฮะ ฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะเซิร์ฟที่สองนะแบบ โค้ดมาโคตรเยอะนะ สามสิบกว่าโค้ดนะท่านคิดดูแล้วกันนะ ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่สุดแล้วนะแล้วก็ภาพสวย น่าเล่นมาก ใครเป็นสาวกของนารูโตะนี่ไม่ควรพลาดนะ โค้ดเยอะมากนะผมคงจะใส่ให้ดูแค่เป็นบางโค้ดนะ ให้ใส่หมดคงไม่ไหว เซิร์ฟแม่งเพิ่งเปิดเซิร์ฟที่สองนะครับโค้ดอะไรจะเยอะขนาดนั้น นี่ skill สวยงาม ทำให้ตายโอเค เรียบร้อยง่ายๆฉากแรกก็ฟินแล้วท่าน ก็ตั้งชื่อเลยนะชื่ออะไรนะ ก็ตั้งชื่อผมเหมือนกันนะ นี่อันนี้ก็เป็นเปิด กาชาธรรมดานะครับ แจกตัวกากแบบไปก่อน ก็ไม่เกลือนะถ้าใส่โค้ดแล้วก็เปิดกาชาไม่ค่อยเกลือหรอก เวอร์ชันนี้นะ ใหม่ที่สุดแล้วณเวลานี้ของนารูโตะนะ เวลาวิ่งแขนก็จะลอยๆหน่อยนะ <laughs> เหมือนอ่อนเปรี้ยเพลียแรงนะ ไอตัวนี้ต้องเอาไว้ก่อนนะสตัน บรรยากาศภาพนี่สวยหรูเลย ไปยัง ตายแน่ เดี๋ยวมาดูจุดจุดใส่โค้ดจุดรีดีกว่านะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ไม่พลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ คือคุ้มอ่ะใครชอบนารูโตะแล้วก็ โค้ดคุ้มมากเนี่ย ผมอาจจะลองใส่ให้ดูสักสิบโค้ดก็ได้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะรี หรือน้องๆคนไหนจะรีก็ จำโค้ดที่มัน มีแต่ใบกระชาไว้จะได้ไม่ต้องใส่ให้เยอะ โอเค กดต่อให้ผม เนี่ยโอ้โห แม่งยิงเหมือนหน่อไม้ดำอะ แหลมเชียร์ ยังครับยังยังสอนอยู่นะผม น่าจะจบด่านหนึ่งเลยแหละผมว่า ใครเป็นสาวกนารูโตะก็ไม่ควรพลาดนะ มีคัดทรง cutscene สกง skill สวยอยู่นะ แต่ skill หน่อไม้นี่ไม่ไม่น่าจะสวยอะ ตัวอื่นอะสวยอยู่นะ ก็น่าจะน่าจะต้องเก็บดาวจนครบนะผมว่า ไปเยี่ยงค่อย อ่าต่อไปครับผม อ่านี่ก็อัพ ขอบนะนี่สอนอัพขอบ ตามจริงไงมันอัพเอ่อทีเดียวเลยก็ได้แต่อันนี้เขาสอนเฉยๆนะ ทำตามนะผมแค่นี้เอง ปึ๊บ อ่า skill เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับอัพเลเวลปึ๊บ skill ปั๊บเนี่ย เบื่อมากเลยมันจะสอนทำไมวะ อ่าได้ซากุระ คือไม่ต้องสอนก็ได้คนเล่นเกมเป็นอยู่แล้วเนาะ สอนนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วอันนี้สอนโอ้โห คนรีใจจะขาดนะ เนี่ยแจกตัวนี้มานะครับผมตัวดีเลยแหละนะ ต้อง craft เอานะใน มันจะมีในในช่องช่องหนึ่งให้ให้ craft อยู่นะ craft เอามาใช้ อ่ะตอนนี้จะมีซากุระแล้วนะครับผม โอเค เรียบร้อย อ่ะเลือกสอนแล้วนะผม จากตรงนี้ก็เก็บตรงนี้ด้วยนะครับ อ๋อมีมันไม่ให้นี่หว่าอันนี้ ก็ไปดูที่ใส่โค้ดกันดีกว่านะครับ เนี่ยเจอแล้วเนี่ย enter gift code นะฮะ ผมจะลองใส่ให้ดูประมาณสัก สิบโค้ด โค้ดมันไม่ยากท่าน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อ่า นี่ใส่ก่อนปั๊บ โอ้ได้เศษตัว เอส พี ด้วยเหรอ แจกโคตรเยอะ เนี่ยแสดงว่าแจกตัว เอส พี ตัวนี้แน่ๆเลย สาม ชัวร์ฮะ สี่ ห้า หก เดี๋ยวไปลองดูตัวนี้เก่งไหม เจ็ดนะฮะ แปด เก้าไป สิบ แสดงว่าแจกจนครบแน่ๆเลยเนี่ยสิบเอ็ดเพราะสิบสองก็น่าจะ ร้อยยี่สิบ โอเคอันนี้ง่ายครับ แจกตัว โอ้นี่แจกพันเพชรหนึ่ง เอ็ม อะไรไม่รู้เต็มเลยนะฮะ โอ้โห สิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้โหมันแจกเยอะมากครับ อ่ะ มาเนี่ยแม่งแจกโคตรเยอะน้องๆก็ไปใส่กันยาวๆแล้วกันนะว่า มี benefit มีอีเวนต์มีนู่นนี่นั่นนะฮะมีหลายโหมดมาก เอ่อแต่จะเอามาใช้ยังไงวะเนี่ย เศษกาชา โอ้โหได้ตัวนี้มานะฮะ เดี๋ยวเกมมันแจกด้วยสบายเลยนะ เอ่อมันจะรวมเศษ เอ่อ นี่เปล่า ไม่ใช่นะนินจา นี่ครับจะรวมเศษตรงนี้ได้ นี่เหรอมันแจกตัวนี้เหรอไม่ใช่นะ อ้าวไปไหนแล้วกี้ นะครับ การรวมเศษก็ประมาณตรงนี้ นินจา confirm นะฮะ นี่ตัวนี้ที่เราได้มา มันน่าจะแจกหลายดาวมากนะตัวนี้ อ๋อไอตัวนี้เอง ก็ใส่โค้ดเรื่อยๆครับมันจะแจกจนหมดแล้วนะประมาณนั้น เดี๋ยวลองเอาเพียวๆไปลงด่านก่อนนะ นี่ เอส พี ตัวนี้นะผม แล้วก็ตัวนี้ ลุย เอส พี ตัวมันเป็นกากๆงั้นวะ <laughs> ไม่ค่อยสวยเหมือนไอ้เวอร์ชั่นทั่วไปเลยวะ แรงจัดจ้านเหมือนกันนะใช้ย่อย นี่ก็ประมาณนี้ฮะ แจกตัวเยอะมากโค้ดประมาณสามสิบกว่าโค้ดก็เอาไปเล่นกัน store ไทยล่าสุดเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม